ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้แวะมาวัดอาหงบึงกาฬเฮานี้เนาะค่ะพี่น้องมากราบไหว้ขอพรปู่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดก็พามา ขอพรปู่อยู่วัดอาหงนะคะพี่น้อง ค่ะ แอดสิพาไปชมบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ค่ะก็เป็นสถานที่ที่ เงียบเนาะคะแล้วก็ สดสวยงดงามนะคะ สำบายหูสำบายตาเด้อพี่น้องค่ะ อยากมาเที่ยวมาชมก็แวะมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แวะมาได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาแกงอาหงสะดือแม่น้ำโขงเนาะค่ะก็สิได้ ขอแนวทางตัวดีตัวเด็ดไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ฝั่งนั้นเป็นฝั่งพี่น้องฝั่งลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝั่งพุ่น อันนี้แหละค่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นสะดือน้ำโขงเนาะค่ะจังหวัดบึงกาฬก็เดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็น น้ำโขงหรือว่า ถ้ามีคุมีอีหยังตกอยู่ไสสมัยก่อนเขาเจ้าสิมาเอาอยู่พี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่ามีสิ่งมีของที่ตกลงน้ำโขงเขาเจ้าก็สิมาเอาอยู่บอนสะดือน้ำโขงพี่ละค่ะพี่น้อง นะคะ เป็นน้ำวนนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อพูนเหลียวบ่เห็น พูนปู่ศรีสุโธขึ้นมาให้เห็นคือสิคักเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะค่ะนี่ทั้งช่องพรพารวยสุพารวยแม่ อันนี้ก็เป็นศาล เจ้าแม่ เดี๋ยวก็ไปอ่าน ธิดาแห่งลุ่มน้ำโขง ลุ่มน้ำโขง นั่นเริ่มจะอ่านผิดแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะเป็นยังไงเนาะมาขอพรได้ตัวดีตัวเด็ดฝาก FC นำบ่ค่ะ
ไม่
มักตัวใดแม่มักตัวใด
อันก็บ่ได้ขอเพิ่นแล้ว
คือบ่ขอฝากเอฟซีนำแหน่
บ่ได้ขอ
ค่ะ มาขอพร
มาขอพรให้อยู่ดีมีแฮงซื่อ
โอ้ ค่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
เห็น 25
ใส่ ใส่ลูกหลานใส่
ขึ้นไปเบิ่ง
ใส่ ใส่ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับ เอฟซี หนูเดินทางมาจากไหนลูก หนูเดินทางมาจากไหน
อุดรธานีครับ
อุดรธานีครับ เอาไหนดู ให้ยายดูสิ
ชี้ให้เบิ่ง โตบักใหญ่อีหลีก่อน
โอ้ 25 โอ้ ค่ะ โอ้ แม่นอีหลีค่ะ พี่น้องค่ะ แม่น แม่น เอา เดี๋ยว ยายอย่าเพิ่งไป ซี้ไว้ลูก ลูกซี้ไว้ ยายสิถ่าย เออ นั่นอีกเนาะ 25 ชัดเจน
ได้เลข 2 นั่นล่ะ
ได้เลข 2 อยู่ทาง
เอา อ้วนหนามานำแน่ลูก อ้วนหนาม เออ โอเคครับ
แลบลิ้น
อุดรค่ะแม่ เพราะว่า
อุดร
ช่องยูทูบเพิ่น
ค่ะ เด้อค่ะ
25
25 ชัดเจนค่ะพี่น้อง นี่เลข 2 เลข 5 เนาะค่ะ น้อง
25
ค่ะ 25 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ อ๋อ เอฟซีเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ 25 แข็งๆ ตัวเดียวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้แอดก็สิพาเข้าไปกราบย่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ เอาค่ะ กราบย่าขอพรนำกันเด้อแม่ นี่นะคะพี่น้องค่ะ เทพธิดาแห่งลุ่มน้ำโขงนะคะ พี่น้องเด้อ แม่ทองอู่นะคะ พี่น้องค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อแม่เด้อ ลูกเดินทางมาหา มาฮอด มาเถิง มาขอพร ให้ลูกให้หลานโชคหมานเด้อ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือเด้อแม่เด้อ
เสนอให้เป็นเพียงแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะแพนกล้องให้เบิ่งทางนั้นค่ะ เป็นสะดือน้ำโขงค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเอฟซีท่านใดที่ยังบ่ได้เดินทางมา
ค่ะ วันนี้แอดก็สิพาไปชมบรรยากาศทางนอกเด้อค่ะ ตรงข้างอีแม่เพิ่นนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ละ ใส่ละกล้องก่อนบ่ละนี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวเลขอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ ตัวบัก 3 มี 537 เด้อค่ะพี่น้อง 537 เด้อ แต่ว่าน้องเพิ่นเห็นอยู่ทางนอกคือเห็น 525 บ่เนาะค่ะพี่น้อง 5225 นี่แหละค่ะ เอาจังไดก็ไปพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางมันค่ะ เป็นไปได้หลุด เข้าได้หลุดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปชมปู่อือลือเฮาทางนอก โอ้ ปู่ศรีสุโธทางนอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สะดือน้ำโขงจังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะ แก่งอาหงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ซึ่งแอดเคยเดินทางมาเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าแฟนคลับหรือว่าแฟนช่องนะคะ ที่ได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้อง สุพารวยเนาะค่ะ ก็สิได้เห็นมื้อนั้นมีงูสีแดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเลื้อยขึ้นมาผ่านหน้ารถแอดมิน แล้วก็ออกไปทางหลังรถแอดมินเนาะค่ะ ซึ่งเลขออกงวดนั้น 16 คักๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ
สะดือแม่น้ำโขง
นี่นะคะพี่น้อง ค่ะ มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวได้
มีลูกแก้ววิเศษนะ
จดตัวเลขที่ขอไว้กับตัวเลขน้องเพิ่นนะลูก โอ้ แสบหูแสบตาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอพรนำปู่ไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอพรกับปู่ไปด้วยกันนะคะพี่น้อง ขอให้ถืกหวยรวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อเวลาแอดลงข่าวลงข่าวอีหยังเนาะค่ะ ดีๆ เด็ดๆ ก็สิได้บ่หนีจากไปไสเนาะค่ะ ก็สิได้ไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้มาขอพร ขอรางวัลที่ 1 หรือว่าสามโตท้ายเข่งๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอพรไปนำกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดมาถึง ขอให้มีโชค มีชัย มีโชค มีหมาน ถูกหวยรวยเงินทอง ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ ซื้อตัวใดก็ให้ออกตัวนั้น สาธุให้พอเด้อ สาธุ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ด ตัวดีตัวเด็ดนะคะ กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ที่มาขออยู่วัดอาฮงนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ได้ 606 นะคะ แล้วก็เด็กน้อยเห็น 25 นะคะ พี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือว่าเอฟซีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ 606 25 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องเนาะค่ะ เราพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อค่ะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะ ให้มีแต่คำว่าเฮงเฮง รวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ